สวัสดีครับ วันนี้ก็มาอยู่กับผมวินัยเองเช่นเคยนะครับสำหรับวันนี้ทางโอโปนิกฟาร์มของเรานะครับ ก็จะมาแนะนำในส่วนเรื่องของ ค่าใช้จ่ายค่าไฟนะครับว่าที่ทางโอโปนิกฟาร์มของเรานะครับ มีค่าใช้จ่าย ในส่วนของค่าไฟ อยู่ที่ กี่บาทต่อเดือนนะครับ ในแต่ละรอบการปลูกเนาะ โอโปนิกฟาร์มของเรานะครับ มีค่าใช้จ่ายตรงนี้กี่บาทนะครับ ก็จะมาแนะนำ เพื่อประกอบการตัดสินใจให้กับเพื่อนๆมือใหม่นะครับ ที่สนใจกำลังจะปลูกผักไฮโดรโปนิก ในรูปแบบของระบบน้ำวนนะครับ รูปแบบระบบน้ำวนนะครับ ก็จะมีระบบไฟฟ้านะครับ เข้ามาเกี่ยวข้องเนาะ คือจะใช้ปั๊มน้ำนะครับ เป็นตัวส่งน้ำเพื่อ ใช้หล่อเลี้ยงในการเจริญเติบโตให้ผักสลัดของเรานะครับ ก็จะใช้ปั๊มน้ำเลี้ยงอย่างนี้นะครับ ตลอด 24 ชั่วโมงเนาะ ก็ ในส่วนของค่าไฟนะครับ ค่าใช้จ่ายก็จะตกอยู่ที่ประมาณ 150 บาทถึง 200 บาท ต่อรอบการปลูกต่อโต๊ะนะครับ ต่อรอบการปลูกก็คือตั้งแต่นำกล้าผักสลัดนะครับ จากโต๊ะอนุบาล มาลงยังโต๊ะปลูกแบบนี้เนาะ นี่นะครับ มาลงยังโต๊ะปลูกนะครับ จนกระทั่ง ผักสลัดของเราเจริญเติบโตนะครับ และเราเก็บ ส่งจำหน่ายถึงมือลูกค้านะครับ เป็นที่เรียบร้อยเนาะ ก็คือ 1 รอบการปลูกนะครับ ก็จะตกอยู่ที่ 150 บาทถึง 200 บาท ต่อรอบการปลูกต่อโต๊ะนะครับ ส่วนต่อโต๊ะเพื่อนๆก็คูณจำนวนโต๊ะนะครับ ที่ฟาร์มของเพื่อนๆเองนะครับ ว่ามีจำนวนกี่โต๊ะเนาะ ก็ 150 บาทคูณ 200 บาทต่อโต๊ะนะครับ ก็ที่โอโปนิกฟาร์มของเราก็จะอยู่ที่ประมาณนี้เนาะ ค่าใช้จ่ายในส่วนของค่าไฟนะครับ ในการปลูกผักไฮโดรโปนิก ระบบน้ำวนที่มีไฟฟ้ามีปั๊มน้ำเข้ามาเกี่ยวข้องนะครับ ก็จะประมาณนี้เนาะ ก็ ถือว่า ค่าไฟค่าใช้จ่ายในส่วนนี้ก็ถือว่าไม่แพงนะครับเพื่อนๆ เมื่อเทียบกับ ผลผลิตที่เรา ทำได้เนาะ 150 บาทถึง 200 บาท ต่อรอบการปลูกต่อโต๊ะนะครับ เมื่อเทียบกับผลผลิตที่เราทำได้นะครับ นี่เนาะ เมื่อเทียบกับผลผลิตแล้วนะครับ ถือว่าค่าไฟ ไม่แพงนะครับเพื่อนๆ ก็ประมาณนี้นะครับ สำหรับ การแนะนำ ในส่วนของค่าใช้จ่ายนะครับของก็คือค่าไฟเนาะ ก็จะตกอยู่ที่ 150 บาทถึง 200 บาท ต่อรอบการปลูกต่อโต๊ะนะครับ ก็ ประมาณนี้นะครับ ก็จะมาแนะนำเพื่อประกอบการตัดสินใจให้กับเพื่อนๆมือใหม่เองนะครับ ที่สนใจกำลังจะปลูกผักนะครับ ไฮโดรโปนิกในรูปแบบระบบน้ำวนเนาะ ก็สามารถนำข้อมูลจากคลิปนี้นะครับ ไปประกอบการตัดสินใจ ในการปลูก ของเพื่อนๆเองได้นะครับ หรือว่า ใครมีงบประมาณน้อยนะครับ ก็จะแนะนำ ให้ปลูกในระบบน้ำนิ่งนะครับ ก็คือกล่องโฟมเนาะ ปลูกระบบน้ำนิ่งไปก่อนนะครับ ปลูกในกล่องโฟม ซึ่งไม่มีไฟฟ้าไม่มีปั๊มน้ำเข้ามาเกี่ยวข้องนะครับ ก็จะช่วยลดค่าใช้จ่ายตรงนี้ไปได้นะครับ ส่วนเพื่อนๆท่านไหนนะครับ ที่มีงบประมาณเพียงพอนะครับ สนใจจะปลูกผัก ไฮโดรโปนิกรูปแบบระบบน้ำวนนะครับ ซึ่งมีไฟฟ้ามีปั๊มน้ำเข้ามาเกี่ยวข้องตลอด 24 ชั่วโมงเนาะ ก็ แนะนำค่าใช้จ่ายนะครับ ค่าไฟฟ้าก็จะตกอยู่ที่ 150 บาทถึง 200 บาท ต่อรอบการปลูกต่อโต๊ะนะครับ ก็จะประมาณนี้นะครับ นี่เนาะ ก็คลิปนี้ EP นี้ก็ประมาณนี้นะครับสำหรับการแนะนำ ค่าใช้จ่าย ในส่วนของค่าไฟนะครับ ก็หวังว่าคลิปนี้ EP นี้นะครับ เพื่อนๆ จะได้รับความรู้และสาระไม่มากก็น้อยนะครับ ขอบคุณเพื่อนๆทุกคนที่เข้ามารับชมและติดตามกันด้วยนะครับ สำหรับคลิปนี้ EP นี้ สวัสดีครับ